เชียงรายท่านผู้ชมครับสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนะครับรายงานเหตุแผ่นดินไหวตามมาหรือว่า after shock นะครับ ขนาด 4 ริกเตอร์ลึกจากผิวดิน 5 กิโลเมตรนะครับศูนย์กลางที่บริเวณอำเภอพานเชียงราย เวลาเที่ยง 46 นะครับขนาด 3.9 ริกเตอร์นะครับ แล้วก็ยังมีเมื่อวานนี้ตอนเย็นอีก 5 ริกเตอร์ นี่ฮะจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.3 ริกเตอร์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับเวลา 18:08 น.ศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลทรายขาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เกิด after shock ตามมา อีกเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็นับไปได้700 กว่าครั้งแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนาดน้อยกว่า 3 ริกเตอร์ขนาดประมาณน้อยกว่า 3 ริกเตอร์เนี่ยก็560 ครั้งนะครับ นี่ฮะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ยังเกิดขึ้นอีก 5 ริกเตอร์ก็ทำให้ ชาวอำเภอพานแล้วก็อำเภอใกล้เคียงนั้นตกอกตกใจนะครับหลายคนก็ไม่กล้าเข้าไปในอาคารบ้านเรือนที่พักอาศัยเกรงว่ามันจะถล่มลงมา After Shock เนี่ยโอ้โห 5 ริกเตอร์นี่ก็ถือว่าแรงนะครับ
แรง ใช่ค่ะ ส่วนทางด้านของกำนันตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะคุณบพิตรกินาวงศ์ค่ะก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะก็มีการตรวจสอบความเสียหายในพื้นที่เบื้องต้นก็ยังไม่พบความเสียหายนะคะก็เลยทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยซ่านยาวที่กำลังกลับเข้าบ้านเรือนของตัวเอง ใน คือเมื่อวานนี้แต่ก็ปรากฏว่ามาเกิด
ครับ
after shock ค่อนข้างจะแรงเนี่ยนะคะก็เลย กลับมาอพยพมาอยู่ที่ศูนย์อพยพอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัยแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยค่อยเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า after shock ทั้งหลายเนี่ยแล้วส่งผลยังไงหรือเปล่าต่อบ้านเรือนปลอดภัยหรือยังที่จะกลับเข้าบ้านได้จากที่ตอนแรกจะกลับแล้ว
ครับ ครับ
เจอไป5 ริกเตอร์ด้วย แรงสั่นสะเทือนพอสมควรก็เลยอ้าวเดี๋ยวมาดูกันใหม่ดีกว่า
ใช่ฮะ
นะคะ